สวัสดีค่ะ และตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่ในรายการ ข่าวข้นค้นไข่คนค่ะ กับดิฉันนางสาวสุทินาไกรถวิลหรือรวงข้าวนั่นเองค่ะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะรวงข้าวมีหนังสือดีๆจะมาแนะนำค่ะ แต่อยากจะบอกไว้ก่อนนะคะว่าหนังสือเล่มนี้มาจาก ประเทศเกาหลีเลยนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆฟังอยู่นั้น เพื่อนๆคิดไหมคะ ถ้าเราพูดถึงประเทศเกาหลีเพื่อนๆนึกถึงอะไร กิมจิ อะไรนะคะ โอปป้า ซีรีส์เกาหลี เฮ้ย Amazing มากเลยค่ะ ใช่ค่ะ โรงพยาบาลศัลยกรรมที่มีชื่อเสียงเนาะประเทศเกาหลีมันดังจริงๆค่ะ แต่วันนี้ค่ะ รวงข้าวมีหนังสือดีๆเล่มหนึ่ง ของประเทศเกาหลีเหมือนกันค่ะ แต่เป็นหนังสือเกี่ยวกับการเจรจาต่อรอง และหนังสือที่ข้าจะแนะนำวันนี้นะคะ นั่นก็คือ หนังสือเล่มนี้เลยค่ะ ชื่อเรื่องว่าพูดให้ได้ใจใครก็ไม่ปฏิเสธค่ะ ของคุณชเวซอนกยูนั่นเองค่ะ ชื่อนักเขียนเป็นเกาหลีแล้วข้างในเนื้อหาจะเป็นเกาหลีหรือเปล่านะ บอกเลยนะคะว่าไม่ใช่ค่ะ ข้างในหนังสือเล่มนี้นะคะ เนื้อหาเป็นภาษาไทย 100% ค่ะ เพราะว่าถูกแปลมาแล้วโดยคุณตรองสิริทองคำใสนั่นเอง เย้ ให้เราได้อ่านไม่ต้องงงเลยเนาะ เพราะเรา ข้าเองก็เป็นคนไม่ค่อยเก่งภาษาเกาหลีสักเท่าไหร่ และหนังสือเล่มนี้นะคะ เพื่อนๆเขายังยืนยันแนะนำ กับเราอีกว่า เป็นสุดยอดเทคนิคจากเทพการเจรจาต่อรองของเกาหลี โอ้ ที่ทำให้เรา สามารถซื้อใจคนและต่อรองทุกๆสิ่งบนโลกใบนี้ตามที่เราต้องการได้เลย มันแบบ Amazing มากเลยค่ะ <laughs> คือสรุปเลยจากที่ข้าวอ่านมาเนาะข้าวสรุปได้ว่าหนังสือเล่มนี้เนาะมีข้อดีตรงที่ว่า เป็นภาษาไทยอ่านง่ายและ 2 ใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องตามอักขระไม่มีใช้ภาษาที่ฟุ่มเฟือยหรือว่าแว้นมากเกินไป ไม่มีเลยเรียกว่าไม่มีเลยดีกว่าและ 3 นะคะ ผู้เขียนเขายังมีการดึงวิธีการหลักการเหตุผลออกมาใช้ในการที่จะเขียนหนังสือให้เราด้วย และ 4 นะคะ ผู้เขียนยังมีการถ่ายทอดชีวิตประจำวันของเขาในการที่ใช้เทคนิคการเจรจาต่อรองทุกๆอย่าง ทุกๆวันของเขามาใช้กับเรา มาบอกเราต้องใช้คำว่ามาถ่ายทอดให้เราฟัง และสุดท้ายนะคะ ผู้เขียนเขายัง นำเรื่องราวต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆ ของบุคคลสำคัญของโลกมาถ่ายทอดมาปรับใช้มาอธิบายให้กับเราฟังด้วย ซึ่งมันเป็นเรื่องดีมากนะทุกคน โอ้ แต่พูดถึงข้อดีไปซะหมด มันมีข้อเสียไหม มีค่ะ หนังสือเล่มนี้บอกเลยว่า ราคา 225 บาท แต่เนื้อหาน้อยมาก เนื้อหาน้อยมากหมายความว่ายังไงพี่ข้าว คือหนังสือมันมีจำนวนหน้าน้อยค่ะ มันมีแค่100กว่าหน้า ซึ่งเวลาเราอ่านไปแล้วเราไหลลื่น เราติดใจ เราอยากติดตาม แต่มันมีแค่100กว่าหน้า มันทำให้เราค้างคาเนาะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจหาซื้อได้ที่ C1 Book นะคะ ราคา 225 บาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ รวงข้าวต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ